นู่นน่ะ นั่งรอจอยอีก Cup of tea cup coffee ไหน my my ไลท์ดามัม ของ จอย
What time have you to go today?
uh about half ten.
Half ten.
เดี๋ยวลุกไม้ลุก ให้ดูมาชนแก้วอีก
Oh, that's bra- oh.
ให้ดูให้มันชนแก้วอีก สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน กินอาหารเช้าทุกคน แล้วก็นี่เลยต้มร้อนๆใส่อย่างนี้เลยจ้ะบางบางทีเพื่อนๆบอกทำไมไม่รอให้เย็นอย่างนี้เนาะ จอยชอบกินอย่างนี้จ้ะนะ จอยไม่ชอบให้เย็นมาก จอยก็ใส่ผลไม้รวมอย่างนี้จ้ะ อาหารเช้าของจอย ก็ประมาณนี้ทุกคน รามันลดราคาทุกคนเหลือหนึ่งปอนด์ ไปที่นี้ ไปบ้านพี่ทรายกันจ้ะทุกคน ฝนก็ตก โอ้ดอกไม้ สวยนะ แวะมาซื้อยาจ้ะ ซื้อยากานิสกอน จอยแวะมาซื้อยาที่ห้าง แล้วก็ จะเดินไปบ้านพี่สายทุกคน เพราะว่าวันนี้พี่สายจะพาไปโรงพยาบาลที่เมือง ฮารุเกตจ้ะนะ ไป รถก็เยอะนะทุกคน อืม ไป ให้พี่แอนดี้มาจอดที่นี่แล้วจอยก็มาซื้อยา <coughs> มอรินสัน วันนี้เห็นบอกว่าแดดจะมีแดดไม่เห็นมันแดดมีเลยทุกคน แดดหายไปไหนเนี่ย บอกจะมีแดดมีแดด พยากรณ์อากาศนี่เชื่ออะไรไม่ได้เลยนะทุกคนเนาะ แดดดีมาก วันนี้อากาศอุ่นอุ่นที่ไหนละลมพัด วิววิววันนี้หนาวอยู่เนี่ย อืม ไม่ได้ดีเลยนะเนี่ย ปีนี้จอยก็คงไม่ได้ไปหาเห็ดหรอกจ้ะทุกคนนะ ไม่ได้ไปหาเห็ด ปีนี้จอยก็ไม่ได้ไปหาเห็ดหรอกทุกคน เกรงใจสามีจ้ะนะ เพราะว่าเขาทำงาน เขาทำงานมาแล้วเขาก็อยากพักผ่อนอย่างเงี้ย บางทีเขาก็ทำกิจกรรมของเขาในสิ่งที่เขาอยากจะทำอะจ้ะ จอยก็เลยขี้เกียจแบบ ขี้เกียจเข้าป่าหาเห็ด ปีนี้ขี้เกียจทุกอย่างอะทุกคน <laughs> ขี้เกียจทุกอย่างจริงๆปีนี้ <coughs> อันนี้ก็เดินไปบ้านพี่ทรายจ้ะ เดี๋ยวน้องน้องเมรีก็จะมาเข้าโรงเรียนตรงนี้แล้วเนี่ยนี่ นะคะ เนี่ยแหละ นางก็จะมาเข้า อยู่ใกล้ๆบ้านเดินไม่ไกลทุกคน นะโรงเรียนน้องเมลีอะ โรงโรงเรียนน้องเมลีเดินไม่ไกลจ้ะทุกคนนะ เดินไม่ไกล ไม่ไกลจากบ้านอะ ไม่ต้องรีบต้องเร่งอะไรเลยแบบ เดินชิวๆมาอย่างเงี้ย ถ้าเป็นจอยจอยก็ทำเหมือนน้องเมลีนี่แหละจ้ะโรงเรียนไหนก็สอนเหมือนกันหมดแหละทุกคนนะ สอนเหมือนกันหมด ไม่จำเป็นว่าต้องไปโรงเรียนไกลๆแถบนี้เขาก็สอนดีทั้งนั้นแหละถ้าเด็กตั้งใจเรียนอ่ะ อืม จอยก็ต้องอมยามันเสมหะเพื่อนๆนะยาที่นี่มันไม่มียาละลายเสมหะหรอก ไปหาซื้อลำบากจ้ะ อืม เขาไม่ค่อยให้กินยาแบบ มั่วๆนะพูดถึงอะ ถ้าจะกินยาอะไรพวกนี้ต้องมีใบจากหมออย่างเดียว อะไรก็รอหมอรอหมอแล้วหมอก็ไม่อยากเจอเราด้วย <laughs> หมอไม่อยากเจอเรา เราอยากเจอหมอแต่หมอไม่อยากเจอเรา เหนื่อยไงไม่อยากจะเจอเราดิ อืม จากจากจากเป็นป่วยไม่สบายก็หายเองอะ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้แหละ <coughs> นะพูดไปพูดมาก็เสียงแหบแล้วเพื่อนๆ ถึงแหบเสียงแห้งอีก คนพามาเดิน ทีแรกพี่อันนี้ก็จะไปส่งถึงบ้านพี่ซ้ายบอกฉันจะแวะห้างก่อนอย่างเงี้ยอย่าพึ่ง แวะห้างก่อนอย่างเงี้ย เลยแวะห้าง เช้านี้คนแก่ก็คุยกันเพื่อนๆยืนคุยกันอยู่น่ะ ไม่รู้จะนั่งรถไปไหนด้วยกันที่บางกลุ่มก็ เราขึ้นรถเมล์แต่ไปช้อปปิ้ง ไป ใกล้จะถึงบ้านบ้านเจทรายละนะอีกไม่ไกล ใกล้จะถึงแล้วจ้ะทุกคน <coughs> อาแฮมอาแฮมตลอดทาง <laughs> เดินอาแฮมตลอดทางเลย ไม่อาแฮมไม่ได้หรอก <laughs> ไอ้คิตเลดเหนียวติดคออยู่ กินยาฆ่าเชื้อไปหมดเมื่อวานเนี่ย เขาให้กินห้าวันใช่ไหมล่ะ เสมหะมันก็แบบ เขาเรียกอะไรนะ มันพยายามจะออกอะทุกคน มันก็อุ้ย ไอไอเสมหะออกดีอยู่ ดื่มน้ำอุ่นเยอะๆก็ไม่ได้ช่วยอะไรจะดีขึ้นนะเพื่อนๆมันเหนียวมาก ไอเสมหะ แล้วแต่ว่า ยิ่งดื่ม ยิ่งคอแห้ง อ้าวจริงๆจะบอกไว้ก่อน บางคนบอกดื่มน้ำอุ่นมากๆดีดีสำหรับบางคนแต่สำหรับจอยคอแห้งมากเลย นะ ดื่มได้อยู่แต่คอแห้ง <coughs> ไปทุกคน นี่ที่นั่งเคยนั่งอยู่ แต่ตอนนี้ไม่นั่งละ เคยนั่งอยู่ตอนนี้ไม่นั่งแล้วเหมือนเด็กนะพูดเนาะ ตอนนี้ไม่นั่งแล้วค่ะ โทษทีเด้อเพื่อนๆเด้อ แอมแอมอยู่นี่ทั้งตลอดทางอยู่นี่โทษที รถก็ใช่ย่อย ขับอะไรกันก็ไม่รู้ สดิ ไอ้นี่สดิสดิ้งกันใหญ่เลย <laughs> ว่าเขาสดิสดิ้งปากคอเราะร้ายฮะ ขนาดรถอะฮะ มันว่าเขาสดิสดิ้งอยู่ ไปไปไป นี้ เดินไกลอยู่ แต่ว่า สำหรับเจอชินแล้วไงเพื่อนๆการเดิน บางบางท่านก็หวังดีอยากให้จอยถีบจักรยานไม่ถีบจ้ะจอยไม่ชอบถีบจักรยาน นะ มันจะเกิดอุบัติเหตุ ถีบจักรยานนะใช่อยู่มันเร็วแต่ว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุดิขับถีบไม่เป็นน่ะ รถชนทำไง ใช่ไหม ยางลงยางรั่วมีเป็นภาระอีก ไม่ถีบอะไรทั้งนั้นเลยจ้ะ เดินเอานี่แหละ ไม่ต้องมาเสียเงินเสียทองเลยมากมาย อยากเหนื่อยก็หยุด อยาก เหนื่อยเดินเหนื่อยเสร็จอยากขึ้นรถเมล์กลับก็ขึ้นรถเมล์กลับสองปอนด์เอง <coughs> ขึ้นรถรถเมล์สองปอนด์ถีบจักรยานทำไม ที่ไว้ก็ไม่มีที่เก็บก็ไม่มี มาเป็นภาระให้แบบว่า หิมะร่วงใส่ฝนตกใส่เป็นสนิม เป็นสนิมผุพังเปล่าๆ โอ้ยภูมิต้นนี้ไหม บ้านหลังนี้ภูมิเต็มเลยเนี่ย เห็นไหมจะให้ดูนี่นี่ ป๊าดพี่สายไม่เห็นเลยเนี่ย อืม พี่สายไม่เห็นภูมิเขาสิ เออนี่รถที่เขาบริษัทให้พี่สาย เอามาใช้นี่ ระหว่างการรอ รถตัวเอง เดี๋ยวบอกมาเลยมาเลยของแกอยู่ เปิดเลย ฮัลโหล เออสวัสดีเออเอาไม่เอาไม่น้องไม่ได้ทำยังไงลูก อู้
โอ้สองคนไม่ได้อย่าง
อืม ไปพี่พี่สายต้มกาแฟหน่อย
เออ
จอยกับย่าจะกินกาแฟเดี๋ยวจอยจะเก็บพัมด้วยไอ้พุมไม่ใช่พัม
มันพุ่ม
พระเออ
ลูกแพร
แพรเออ
ลูกพุ่มหมดแล้ว
นะ จะไปหาหมอกัน
อาหารเช้า อืมก็แอม
พูดสิว่า อะไรเนี่ย
ขนมไม่ได้ซื้อมาเมื่อนั้นกินแม่จอย
ไม่เอา
ขนมอหย่างก็ บ่รู้ขนมแฮมเฮ็ดอัน
นี่
homemade เด้นั่น
โอ้โหหมูด้วย หมูของน้องไม่รีดิเนี่ย
เออ homemade อันจากงานเกษตรแฟร์น่ะแม่จอยลองเบิ่งลองเบิ่งมันอิหยัง
เออไม่เอา
เออเบิ่ง
ไม่เอาไม่ชอบ
เด็กน้อยมักเนาะแบบนี้เขาเจ้าเฮ็ดเอาเองนะหมายถึงเขาเจ้าก็เอามาขาย
ผมเมก
homemade
ไมเคิลชอบพี่ก็ชอบ
อืม แม่นซื้อมาสามอันก็เหลืออันนี้กินเป็นบ่ล่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่กินจอยไม่กินพี่พวกพี่กินเถอะ เห็นอ้วนๆอย่างนี้ เห็นอ้วนๆอย่างนี้ไม่ไม่ได้
เออจอยบ่มักของหวานเนาะพี่มักมาก
ไม่ชอบ
พี่กินมื้อนั้นเขาเจ้าเฮ็ดอันอิหยังให้จอย
อะไร
เขาเอิ้นว่าอิหยังวะ
คมบกเหรอ
บ่บ่แบบนี้ล่ะแต่ว่าสิเป็นข้างในจะเป็นคือจั่งรูบาบใส่อะนะแล้วก็เป็นพวกคือจั่งข้าวโอ๊ตข้างนอกอย่างนั้นนะ
เออ เออเออเออ
สามสามชิ้นห้าปอนด์ถูกดีเออ homemade นี่ถือว่าถูกอะนะเออ
โอเคโอเคอยู่โอเค เออเออถูก
พี่ก็กินหมดแล้วตอนนั้นเหลือตัวนี้พี่บ่มักตัวนี้
พี่ชอบเนาะแต่จอยนี่ไม่ค่อยกินนะ
เออ เออพี่มักกิน
นอกนอกจากว่าช่วงที่ว่าจอยจะเป็นประจำเดือนทุกคนจอยถึงจะกินกินอะไรยุ่มๆอ่ะ
อืม
ตอนคือโดนัทอะไรอย่างเงี้ย
ของอยากตัวนั้นแม่นบ่อืม
เออแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ถ้าถ้าถ้าไม่มีประจำเดือนหรืออย่างเงี้ยจะไม่ค่อยกิน
ง่ายๆแล้วใส่สองเอาเป็นอัน
ของจอยไม่ใส่
อืม จะเอาชา
คอแห้งนั่งฟังคุณย่าเล่า แกเล่าหลายเรื่องอยู่
โอ้ยถ้าเจ้านั่งก็หมดมื้อพุ่นแล้วจอยเอ้ยเรามักเหล้าเด้
อืม ไม่ที่หนีออกมาเห็นแกหอบไงพี่แกพูดไม่หยุดอ่ะแกพูดไม่หยุดนะเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะพี่เนาะ
เอาบ่ เออมันตื่นเต้น
เออแกตื่นเต้นให้แกหอบเพื่อนๆเออแล้วแล้วแกหอบด้วยแล้วแกไม่ยอมไปนั่งตรงที่พี่สายบอกนะมานั่งใกล้ชิดกันด้วย
แต่เราเว้าเราสิเว้าแบบนั้น เออเพราะมันจะได้ยินง่ายได้ยินดี
เออได้ยิน ได้ยินดีแกว่าอย่างเงี้ยนั่งใกล้ๆอย่างเงี้ย ตลกดีอยู่ แกชมน้องคิงเสื้อน้องที่ว่าน้องคิงส่งมาให้นะแกชอบ
เออเนาะแล้วมา
อืมแกชอบคัก
แม่นี่ดีคือพี่ก็คิดแบบเราเลยว่าเขาซื้อได้พอดีพอดีจังซี้นะจอย
รู้รู้รู้ไซส์เป๊ะพี่ขนาดเราเรายังไม่รู้นะจอยกับพี่สายไม่รู้เลย
แล้วมันเก่งอะนะเนาะเก่งในการเดาซื้อประมาณโดยประมาณ
เออ แล้วการเขียนนี่คือแบบว่ามันแบบว่ามันสื่อออกมาทุกอย่างอ่ะเพื่อนๆการเขียนของน้องน้องคิงอ่ะสื่อมาทุกอย่างเลยคุณย่าบอกว่าปลื้มมากคือเขาสื่อทุกอย่างออกมา
เออเออ อืม อืม
เออ พูดเล่าให้จอยฟังเมื่อกี้ก็จะร้องไห้อีกเด้
เออ
อืม
จอยบ่ใส่หยังเลยแมันบ่เป็น
ไม่
กาแฟดำแมันบ่
กาแฟดำแต่พี่ไม่นมไม่อะไรกาแฟดำอย่างเดียว
ไม่นม
ถึงจอยถึงข่าวเอาข่าวเอาเป็นยังไง
อืม
ขี้คุยนะดำปึ๊ดอยู่เนี่ย
คุณย่าแล้วกินแบบใส่นมมันนะ
จอยไม่ใส่จ้ะไม่ไม่กินนมมานานแล้วจอยไม่ค่อยกิน
ว่าเขาภูมิแพ้ดีแล้วค่ะบ่กินนะจอย
เออจอยไม่กินนมมานานแล้วเพื่อนๆ <coughs> เพราะว่าจอยสังเกตดูอะนะจอยนี่จะเป็นคนที่ว่าแคลเซียมเยอะ
อืมเยอะเกินก็บ่ดีนะ
อืมเพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคนบางทีอะตอนที่ว่าหินปูนหินปูนอะถ้าเราน่ะหินปูนมันจะเกาะตามฟันเร็วเนาะ
อืม
แล้วก็ตอนที่ว่าเราฉี่ออกมามันจะเป็นอะไรแม่พี่คล้ายๆแบบว่านิ่วอะมันมาจากแคลเซียมอะแต่ของจอยนี่
อืม
ฉี่ออกมานี่จะเห็นตะกอนอยู่ อืม นั่นแหละ
ของคนเป็นบ้านแล้ว
ฮะเขาเล่นกันพี่ปล่อยเขาเศร้าๆอ่ะ
อืมเด่นอืม
นั่นน่ะนั่งรอจอยอีก Cup of tea cup coffee ไหนไม้ไม้ละดามัม ของ จอย
What time have you to go today?
Uh, about half ten.
Half ten.
เดี๋ยวลุกไม้ลุก ให้ดูมาชนแก้วอีก
Oh, that's bra- Oh.
<laughs> ให้ดูมาชนแก้วอีก Black coffee, no sugar.
Oh. Don't you have any milk either?
No, not no sugar, no milk.
Oh.
No, I love like that. โอ้เสียงบอก You got milk, got sugar.
I like um, sweeteners.
อืม I not I not like sweet นะ ทุกคน